สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ลูกค้า FC ทุกๆท่านค่ะ กลับมาเจอกันค่ะที่อู่หรรษาช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตรถคันนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะทำขึ้นเสร็จใหม่เลยนะคะ ถ้าท่านไหนอยากรับเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็มาดูตัวจริงกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาเลยค่ะ คันนี้เป็นหัวเมกาหัวแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวเป็นเครื่อง Jo8E นะคะ 240 แรงม้าค่ะ แต่รถคันนี้เป็นรถช่วงล่าง 8 น็อตยาง 9 นะคะ ลูกค้าเป็นคัสซีนอกเลยค่ะ ช่วงล่างนะคะเป็นช่วงล่าง 7 ตันแท้ญี่ปุ่นนะคะเพลาท้ายเป็น7 ตันแท้ญี่ปุ่นนะคะ เบรกแห้งนะคะ เป็นเบรกลมแห้งจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะคะ เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ราคาพร้อมใช้งานของคันนี้อยู่ที่1,30,000 บาทค่ะ เล่มทะเบียนออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะอัปเดตรอบๆคันนะคะ ภายในหัวเก๋งเครื่องแล้วก็คัสซีรอบๆคันให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ สีของตัวรถคันนี้นะคะ ทางอู่ทำขึ้นมาเป็นสีโทนนะคะ ฟ้าอมเขียวมุกนะคะ ลูกค้า สวยงามลงตัวเลย ติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะ ชุดแต่งที่จัดให้นะคะ ที่เพิ่มเติมก็เพิ่มเติมนิดเดียวเองค่ะลูกค้า เพราะว่าอะไหล่โครเมียมมาจากญี่ปุ่นคันนี้ก็เกือบจะทั้งคันแล้วนะคะ แต่งเป็นขากระจกเลสนะคะ โครเมียมค่ะ กระจกเต็มราวทั้งสองฝั่งนะคะคาดหน้าก้านปัดน้ำฝนค่ะ แก้มซี่กระจัง ส่วนปังตอตัวนี้นะคะ คือปังตอที่มาจากญี่ปุ่นค่ะ ก็จะยาวถึงหัวแคปให้นะคะ ลูกค้ากันชนเป็นกันชนแต่งจากญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยเลย ตัวนี้เป็นกันชนนอกแท้เลยค่ะ ลูกค้า คันนี้เป็นหัวเมกาแคปนะคะ เดี๋ยวพาดูสเปคกระบะกันก่อนนะคะ ตัวนี้สเปคกระบะค่ะ ก็เป็นรถเมกาหัวกว้างนะคะ ความยาวกระบะอยู่ที่3เมตร80เซนค่ะ รวมฝาท้ายค่ะ เสาสูงอยู่ที่90เซนนะคะ ฝาข้างสูงอยู่ที่50เซนค่ะ ลูกค้า ตัวกระบอกดำเราใส่เป็นกระบอกดำ6ตันให้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ รถพร้อมใช้แล้วค่ะ ลูกค้าตอนนี้รออย่างเดียวค่ะ รอเจ้าของมารับน้องคันนี้กลับไปไว้ใช้งานนะคะ ถ้าชอบในผลงานของอู่หรรษาก็ เชิญลูกค้านะคะ เยี่ยมชมจับจองรอรับกลับไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้าง สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะสำหรับรถคันนี้เงียบมากนะคะ ก็ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องไว้นะคะ เราจะยกหัวให้ได้ชมเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้มันจะต้องใช้ไฟฟ้าในการยกนะคะ รถคันนี้ ภายในเก็บงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เบาะที่หุ้มเป็นแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองค่ะ ลูกค้านวมพวงมาลัยเป็นหนังแก้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างล่างข้างบนนะคะ ถอดซักล้างลงแว็กเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ VIP รองเท้ายาวไปถึงอีกฝั่งเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ คันโยกคันชักดำนะคะพ่นแกนเป็นสีแดงค่ะ สีสวยเลยนะคะ เป็นสีออกโทนในกล้องจะเป็นสีฟ้านะคะ แต่ตัวรถตัวจริงจะเป็นฟ้าอมเขียวค่ะ จะสว่างกว่านี้นะคะ ลูกค้า รถคันนี้เป็นรถยาง9ค่ะคันหน้าเพลาท้ายนะคะ เป็นจัด7ตันแท้จากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า กระทะเป็นยาง ยาง9กระทะเป็นกระทะ8น็อตค่ะ ขอบ20นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนถ่ายเติมยางให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันนะคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวให้เฮียยกหัวนะคะ ของคันนี้ ให้ได้ชมเครื่องข้างล่างกันบ้างนะคะ ยกดัมด้วยเนาะ ตัวนี้เป็นความยาวอยู่ที่3เมตร80เซนนะคะทุกท่าน กระบอกดัมเป็นกระบอกดัม6ตันค่ะรถยาง9ก็ต้องใส่เป็นกระบอกดัมใหญ่นะคะ6ตันนะคะ ลูกค้าตัวนี้ ตัวกันราวนะคะ เราใส่เป็นสแตนเลสให้นะคะ ตัวนี้ ดัดเป็นใหม่เลยนะคะ ลูกค้าเป็นทรงตัวยูทั้งสองฝั่งเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวพาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะคันนี้เป็นกระบอกดัมใหญ่6ตันค่ะ ลูกค้า ประมาณนี้เลย ถังลมจะใหญ่ๆแบบนี้นะคะสำหรับยาง9นะคะ รถคันนี้เป็นคาสิโนค่ะ เก็บงานเรียบร้อยประมาณนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะ เสริมแหนบให้เพิ่มเติมแล้วเนาะ จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกลมแห้งนะคะ ลูกค้าต้องดูอีกฝั่งหนึ่ง เบรกลมแห้งนะคะ ตัวนี้ติดกับตัวรถมาเลย ช่วงล่างเป็นช่วงล่าง7ตันนะคะคันนี้ ยังโสดนะคะเพิ่งทำเสร็จใหม่เลย ยังไม่มีเจ้าของนะคะ มารับน้องคันนี้กลับไปได้นะคะ ถ้าท่านไหนอยากรับเป็นยางก้าวนะคะ ก็ทำเสร็จใหม่เลย เป็นหัวเมก้าแคป เครื่อง Jo8E เล่มทะเบียนพร้อมโอนได้เลยค่ะ ลูกค้า เล่มทะเบียนออกแล้วนะคะ ตัวนี้ ทรงฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ฝาข้างฝาท้ายนะคะ ความสูงอยู่ที่60เซนค่ะ ลูกค้า ลายของรถคันนี้เป็นลายเพชรนะคะ คันนี้จะเล่นเป็นลายให้กลมกลืนกับตัวสีรถนะคะ ก็จะเล่นดำขาวติดชมพูนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัวสีรถเป็นฟ้าอมเขียวนะคะ ลูกค้า ถังน้ำมันมาที่ความจุอยู่ที่100ลิตรนะคะคันนี้ใส่เหล็กดัดตัวยูสแตนเลสให้ค่ะ เป็นบันไดขึ้น2ชั้นนะคะสำหรับยางก้าว คันนี้นะคะ บันไดขึ้น2ขั้นค่ะลูกค้า ตัวนี้ ภายในสวยมากเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันบ้าง ตัวนี้การยกหัวนะคะ ยาง9คันนี้นะคะ เป็น7ตันแท้จากญี่ปุ่น ยกหัวด้วยระบบไฟฟ้ากดเอานะคะ ลูกค้า เป็นเครื่อง Jo8E นะคะ240แรงม้าค่ะ สภาพเครื่องนะคะ เครื่อง8E ค่ะลูกค้า สตาร์ทนะคะเสียงกล้องเนาะ กันความร้อนใต้หัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งนึงกันค่ะ สวยเลยนะคะตัวนี้ บันไดเป็นบันไดขึ้น2ตัวค่ะลูกค้า มาตรงนี้เลย วันนี้นะคะเราก็พามาชมเป็นพี่ใหญ่ของทางอู่นะคะเมก้าแคป Jo8E 240 แรงนะคะ เป็นรถยาง9นะคะ ช่วงล่างเป็น7ตันแท้จากญี่ปุ่นค่ะ เป็นเบรกลมแห้งนะคะ ยังโสดด้วยยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าท่านไหนมองหาอยู่ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษาค่ะ 0813619239 ค่ะ อีกเบอร์ 0892778549 นะคะ ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ